ราวของสถานการณ์โควิด -19 ที่จู่ๆก็กลับ พลิกขึ้นมา จีนในบางมณฑลต้องมีการประกาศล็อกดาวน์ นโยบาย นะครับโควิด -19 เป็นศูนย์ของจีน ปรากฏว่าเกิดการชุมนุมประท้วงต่อต้านศูนย์กักกันนะฮะเอาไม่อยู่คนจีนทนไม่ไหว สถานการณ์ตอนนี้เลิกมีการตรวจทุกจุดเลิกมีการตรวจทุกฝ่าย เลิกมีการตรวจทุกคนนะครับเพื่อป้องกันโควิดให้เป็นศูนย์ซึ่งเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้เคยทำมาในประเทศไทยมาก่อนแล้วไม่ประสบความสำเร็จเกิดการต่อต้านขึ้นเป็นจำนวนมาก สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว V6 News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ มีคนตั้งคำถามกับผมมันจะมาอีกรอบหรือเปล่าสำหรับสถานการณ์โควิด -19 ไปดูในเชิงปรากฏการณ์กันก่อนนะแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน ขยับเข้าใกล้นะครับการคุมเข้มโควิด -19 จีนก็ชิมลางเลิกปูพรมตรวจ โควิดนะครับในหลายเมืองจุดประกายความหวัง ใกล้เลิกปิดประเทศอีกครั้งนะครับนับตั้งแต่วันพุธที่ผ่านมาในหลายเมืองใหญ่ของจีน ยกเลิกการปูพรมตรวจโควิด -19 ในสัปดาห์นี้หลังจากเมื่อไม่กี่วันก่อนปักกิ่งเพิ่งประกาศผ่อนปรนนะครับนโยบายโควิดเป็นศูนย์กระตุ้นความหวังจีนกำลังจะกลับมาเปิดประเทศอีกครั้งคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติของจีนประกาศแนวทางปฏิบัติรวม 20 ข้อ ซึ่งเป็นข้อปรับปรุงนโยบายโควิดเป็นศูนย์ทั้งนี้โดยสาระสำคัญแล้วมีการผ่อนคลายข้อจำกัดหลายประการที่ถูกร้องเรียนว่าส่งผลกระทบต่อทางเศรษฐกิจ แล้วก็ในส่วนของสังคม เรื่องของสภาวะเศรษฐกิจราคาน้ำมันก็ลง1ดอลลาร์สหรัฐ จากเคสโควิดเพิ่มขึ้นในจีนทองคำหุ้น นะครับสหรัฐอเมริกาปิดลบกังวลยอดขายปลีกนะครับ ราคาน้ำมันขยับลงมากกว่า1ดอลลาร์สหรัฐอเมริกาหลังจากรัสเซียกลับมาจ่ายน้ำมันผ่านท่อก๊าซนะครับ เลียงชูชบา นะครับในฮังการีแล้วก็กังวลทางอุปสงค์ของเคสผู้ติดเชื้อโควิด -19 ที่เพิ่มสูงขึ้นในจีน ส่วนวอลล์สตรีทปิดลบท่ามกลางคำเตือนของบริษัทค้าปลีกยักษ์ใหญ่ขณะที่ทองคำแกว่งตัวนะครับจากระดับสูงสุดในรอบ 3 เดือนที่ผ่านมานะครับในขณะที่เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนไม่จบบอกว่าฟันธงต้องใช่แน่ ขีปนาวุธที่ยิงใส่โปแลนด์เป็นของรัสเซีย นะครับ ประธานาธิบดี โวโลโดมีร์ เซเลนสกี้นะครับของยูเครนได้ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว Interfax นะครับยูเครนว่าไม่มีข้อสงสัยว่าเหตุระเบิดที่ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต2รายในโปแลนด์มีต้นตอมาจากขีปนาวุธของรัสเซียไม่ใช่ยูเครนพร้อมเรียกร้องนะครับ ขอเคียฟมีส่วนร่วมในการสอบสวนแม้กระทั่งตะวันตกและนาโต้ยืนกรานนะฮะว่าน่าจะเป็นขีปนาวุธ ของฝ่าย ยูเครนเองฮะซึ่งเกมนี้ก็ไปต้มนาโต้ไม่ได้นะครับเพราะว่า ทิศทางนะครับในการยิงเป็นตัวบ่งชี้ในของสหรัฐอเมริกาก็เย้ยรัสเซียล้มเหลวในยูเครนจนต้องข่มขวัญพลเรือนฟันธงเคียฟได้เปรียบในสงครามภาคฤดูหนาว รัสเซียนะครับเลือกหนทางแห่งการ ยุดข่มขวัญ นะครับเล็งเป้าหมายเล่นงานพลเรือนของยูเครนหลังจากที่ไม่สามารถบรรลุเป้าหมายต่างๆทั้งในด้านยุทธศาสตร์ปฏิบัติการและเทคนิคของการรุกรานยูเครน จากความเห็นของนายพลระดับสูงของสหรัฐอเมริกาอย่างไรก็ตามเขายอมรับว่าคงมีอีกเวลานานกว่าที่กองทัพของ ยูเครนนะครับจะสามารถขับไล่ทหารรัสเซียออกนอกประเทศนะครับในขณะที่รัสเซียมีการเชื่อว่ามีการคนวางแผนล่อมอสโกนะครับเปิดศึกกับนาโต้โหมกระพือสงครามโลกครั้งที่3นะครับ อดีตประธานาธิบดีของรัสเซียเตือนว่าเหตุการณ์ใดๆที่คล้ายกับเหตุการณ์ขีปนาวุธพุ่งใส่โปแลนด์เข่นฆ่าชีวิตชาวบ้าน2ราย เสี่ยงโหมกระพือความขัดแย้งครั้งใหญ่ระดับโลกหรือสงครามโลกครั้งที่3ความเห็นที่สอดคล้องกับผู้แทนของมอสโกประจำสหประชาชาติที่เชื่อว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับเป็นความพยายามยั่วยุให้เกิดการเผชิญหน้าระหว่างรัสเซียกับนาโต้นะครับที่ก่อให้เกิดผลกระทบไปทั่วโลกเลยทีเดียวในขณะที่หดหู่ฮะ พ่อจีนทิ้งเมียตั้งครรภ์กับลูกสาว4คนเพียงเพราะไม่อยากได้ลูกสาวเพิ่มขึ้นมาอีก <coughs> หญิงสาววัย 24 ปีรายหนึ่ง ซึ่งกำลังตั้งครรภ์ลูกสาวคนที่ 5 เปิดเผยถึงเรื่องราวสุดช็อกทางสื่อสังคมออนไลน์ นะครับเกิดขึ้นหลังจากที่มีการอ้างว่าสามีของเธอ ต้องการหย่าขาดเพียงเพราะเชื่อว่าเด็กที่อยู่ในครรภ์นั้นน่าจะเป็นเด็กหญิง เหมือนกับคนก่อนๆที่ผ่านมา เหตุการณ์ประชุม G20 นะครับผู้นำทางเศรษฐกิจนะครับอุตสาหกรรมนี้ก็ปรากฏว่าสีจิ้นผิงก็เดือดนะครับตำหนิจัสตินทรูโดนะครับซึ่งหน้า หลังเผยเรื่องที่คุยส่วนตัวกับสื่อมวลชน กลายเป็นเรื่องที่พูดถึงมากที่สุดในการประชุม G20 นะครับหลังจากที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน เดินเข้าไปหานายกรัฐมนตรีจัสติน ทรูโด ของแคนาดาตำหนิเขาด้วยท่าทีขึงขังในเรื่องที่ปล่อยเนื้อหาการพูดคุยระหว่างพวกเขาหลุดลอดผ่านหูสื่อมวลชนเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในพื้นที่สาธารณะ ต่อหน้าแขกคนอื่นๆอีกหลายคนที่เข้าร่วมการประชุมซัมมิตในบาหลีนะครับเมืองตากอากาศชื่อดังของอินโดนีเซียคอยดูแคนาดาโดนดีแน่ๆในขณะที่รีพับลิกันก็แน่นอนแล้วนะครับ คว้าชัยชนะกลุ่มเสียงสภาล่าง ผลักรัฐบาลของโจไบเดนสู่สภาพของเป็ดง่อย พรรครีพับลิกันจะครองเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐอเมริกา อย่างแน่นอนแล้วทำให้เกิดสภาวะ นะครับฝ่ายนิติบัญญัติกับฝ่ายบริหารมาจากต่างพรรคการเมือง ในประเด็นที่เดโมแครตของประธานาธิบดีโจไบเดนครองเสียงข้างมาก ในวุฒิสภาแบบปริ่มน้ำแบบนี้จะส่งผลกระทบต่อการสนับสนุน ยูเครนในอนาคตด้วยในขณะที่ TikTok จะทำการถ่ายทอดสดฟุตบอล นะฮะโลกชัดระดับ 4K ให้คนจีนดูฟรีทั้งประเทศ TikTok นะครับในจีนออกมาประกาศอย่างเป็นทางการเมื่อต้นสัปดาห์ที่แล้วพวกเขาจะสตรีมนะครับ โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลโลกฟีฟ่า 22 โดยไม่คิดค่าบริการแต่สงวนสิทธิเฉพาะผู้ชมในประเทศจีนเท่านั้น นะครับสามารถซื้อการเผยแพร่นะครับทาง 2022 ที่กำลังจะเกิดขึ้นในกาตาร์ในช่วงกลางปีที่แล้วนะครับและตอนนี้เขาประกาศว่าจะถ่ายทอดสดทุกโปรแกรมการแข่งขันตลอด 28 วัน ในรูปแบบความละเอียด Ultra HD 4K บนแพลตฟอร์มของวิดีโอสั้นนะครับของพวกเขาด้วย ในขณะที่เกาหลีเหนือยิงจรวดมิสไซล์ความเร็วนะ4 มัค ประกาศพร้อมตอบโต้แข็งกร้าวต่อสหรัฐอเมริกาและกลุ่มพันธมิตร สำนักข่าวรอยเตอร์กับสำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่ากองทัพเกาหลีใต้แถลง เกาหลีเหนือยิงมิสไซล์นะครับเวลา 10:48 น.บินไกล 240 กิโลเมตรระดับอัลติจูด 43 ขอไปฮะ47 กิโลเมตรความเร็ว 4 มัค ลงนะครับในน่านน้ำทางฝั่งตะวันออกของคาบสมุทรเกาหลีขณะที่เปียงยางเตือนจะตอบโต้อย่างแข็งกร้าวนะครับทางการทหารต่อสหรัฐนะครับและก็ชาติพันธมิตรของเขาด้วย นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งก็บอกว่าบ้าไปแล้วนะฮะรองเท้าแตะเน่าของสตีฟ จ็อบส์มูลค่าถึง 7.8 ล้าน สาวกนะครับแบรนด์ Apple คนหนึ่ง ควักเงินจำนวน 218,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 7.8 ล้านบาทเพื่อซื้อรองเท้าแตะเก่าๆของผู้ก่อตั้งบริษัทเทคโนโลยีแห่งยุค และยังมีรายงานด้วยว่ารองเท้าแตะที่เขาซื้อมานะครับมีขี้เกลือของสตีฟ จ็อบส์นะครับเศรษฐีผู้ลาโลก หลงเหลือ นะอยู่ด้วย ในเชิงปรากฏการณ์ นะครับหากนำมาวิเคราะห์ เราคงเห็นว่าตอนนี้สถานการณ์ของโลก กำลังเข้าสู่สงคราม นะครับและมีความพยายามต้องการให้เกิดความขัดแย้ง ระหว่างนาโต้หรือองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือนะครับกับรัสเซีย จึง มีการยิงขีปนาวุธ นะครับตกไปยังโปแลนด์เพื่อหวังที่จะให้มีการประชุมด่วนองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้ เพื่อทำการลุมกินโต๊ะรัสเซียเหมือนดัง สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เหมือนดัง สงครามโลกครั้งที่สองที่ผ่านมานะครับคราวนี้สิ่งที่ประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับซึ่งเป็นผู้นำสหรัฐอเมริกาได้บอกว่าวิถีการยิง ไม่ได้มาจากรัสเซียนั่นหมายความว่าวิถีการยิง น่าจะมาจาก ฝั่งของยูเครนซึ่งมีคนตายถึง2คนในขณะที่ ยูเครน ประธานาธิบดีนะฮะก็ยืนยันว่ายิงมาจากรัสเซียแน่นอน นะครับรัสเซียก็ทำการตอบโต้สถานการณ์จนถึงขณะนี้กำลังผลักเกม นะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกา บอกว่ารัสเซียกำลังพ่ายแพ้ รัสเซียไม่สามารถลุกคืบได้แล้วแต่ผมเรียนหุ้นส่วนก่อนนะครับว่าตอนนี้สงครามรอบนี้เนี่ย มันเป็นสงครามที่เกิดขึ้นในยูเครนไม่ใช่สงครามที่เกิดขึ้นในรัสเซียนั่นหมายความว่ายังไง รัสเซียก็ไม่แพ้ นะครับสหรัฐอเมริกาเชื่อว่า นะครับสงครามที่เกิดขึ้นในช่วงหน้าหนาวนั้นยูเครนจะได้ประโยชน์ทั้งที่จนถึงขณะนี้ยูเครนไม่มีแหล่งพลังงานนะครับไม่มีไฟฟ้า ไม่มีน้ำมันนะครับแล้วก็ไม่มีน้ำประปาใช้ นะฮะทำให้เมืองนั้นกำลังเข้าสู่ช่วงเวลาของความเหน็บหนาวและความมืดมิด
เจาะลึกตอบทุกปมการเมือง เศรษฐกิจ สังคม สำนักข่าววิหกนิวส์จัดการสัมมนาหลักสูตรยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองเพื่อการบริหารชั้นสูง Afternoon Talk ที่ดูโอคูซีนาเมืองทองธานีและทางซูม พบกับดร.เทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนา ผู้เชี่ยวชาญยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูง พลเอกกิติรัตนฉายา อดีตที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี อดีตแม่ทัพภาคที่ 4 พลเอกกิติศักดิ์รัตน์ประเสริฐ อดีตเลขาธิการนายกรัฐมนตรี 10 27 พฤศจิกาพบกับปรินาไกรคุป อดีตสสราชบุรี หัวข้อจุดเริ่มต้นจนถึงวันนี้ทางซูม และนัดพบกันที่ Afternoon Talk ที่ดูโอกุชิน่าเมืองทองธานี ประสบการณ์จริงของจริง ตั้งแต่ 12:30 น.ถึง 16:30 น.ลงทะเบียนร่วมกิจกรรมท่านละ 2,000 บาท ร่วมลงทะเบียนที่ LINE @วิหกนิวส์รับเพียง 50 ท่านเท่านั้น ค่าสัมมนานำสมทบกองทุนมูลนิธิโฮลี่เพื่อสนับสนุนสำนักข่าววิหกนิวส์
ในเชิงงานสังเคราะห์ที่น่าสนใจ คงหนีไม่พ้น เรื่องราวของสถานการณ์โควิด -19 ที่จู่ๆก็กลับพลิกขึ้นมา จีนในบางมณฑลต้องมีการประกาศล็อกดาวน์ นโยบาย นะครับโควิด -19 เป็นศูนย์ของจีน ปรากฏว่าเกิดการชุมนุมประท้วงต่อต้านศูนย์กักกันนะฮะเอาไม่อยู่คนจีนทนไม่ไหว สถานการณ์ตอนนี้เลิกมีการตรวจทุกจุดเลิกมีการตรวจทุกฝ่าย เลิกมีการตรวจทุกคนนะครับเพื่อป้องกันโควิดให้เป็นศูนย์ซึ่งเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้เคยทำมาในประเทศไทยมาก่อนแล้วไม่ประสบความสำเร็จเกิดการต่อต้านขึ้นเป็นจำนวนมาก ประเด็น ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองที่บอกว่าตอนนี้ โควิด -19 จะกลับมาอีกรอบหรือเปล่านะมีคนตั้งคำถามกับผมเยอะเลยและควรจะทำตัวอย่างไร ผมเรียนหุ้นส่วนนะฮะโควิด -19 จะอยู่กับเราตลอดไป อีกนานแสนนานไม่ต่างอะไรจากไข้หวัด แต่ความรุนแรงของโควิด -19 นะครับจะน้อยลงถ้าเราทำการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ให้ครบโดส นะครับ2เข็ม3เข็ม4เข็มก็ว่าไป เมื่อครบโดสแล้วโอกาสจะเกิด ความรุนแรงนั้นน้อยลง นะครับผมก็เคยเป็นมาโควิด -19 หนักเลยเหมือนกันนะฮะ แต่ก็ฉีดวัคซีนจนครบตามโดสที่มีการระบุจึงก็ไม่มีอาการหนักมากแต่หนักไม่มากก็หนักเหมือนกันนะ ถ้าเป็นคนแก่คงเหนื่อยหน่อย นะครับตอนนี้ทำไมต้องเป็นแบบนั้นขึ้นมาผมเรียนให้ทราบวิธีการจะดูว่าจะเกิดสงครามไวรัส สงครามทางการค้าสงครามอาวุธนะครับสามประการเนี่ยวิธีการจะดูเนี่ย รวมทั้งสงครามพลังงานด้วยเนี่ย ให้ดูที่ สภาวะเศรษฐกิจของฝั่ง สหภาพยุโรป ถ้ายุโรปเศรษฐกิจดี4ประการนี้ไม่เกิด ยุโรปเศรษฐกิจร่วง ไอ้4ประการเนี่ยก็จะกลับมา แต่การกลับมามันจะเหมือนเดิมไหมมันไม่เหมือนเดิมละทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปทุกอย่างมันโลกมันเปลี่ยนแปลงไปอีกคนละบริบทละ นะครับจะหนักเหมือนเดิมไหม จะหนักในประเทศที่ไม่ได้มีการฉีดวัคซีนโควิด -19 ส่วนประเทศที่มีการฉีดวัคซีนโควิด -19 แล้วอย่างประเทศไทยถึงแม้จะมีคนติดแต่อาการหนักก็จะน้อยลงนั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ